อานิสงส์ขององค์การสวดมนต์ สวดมนต์วันละนิดจิตจะสงบชีวิตจะเป็นสุข การสวดมนต์ไม่ใช่แค่การท่องบทคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่เป็นการฝึกใจให้มั่นคงสร้างบุญสร้างปัญญาและเสริมความเป็นสิริมงคลให้ชีวิต ใครที่ได้สวดเป็นประจำจะสัมผัสถึงความสงบลึกในใจที่หาค่าไม่ได้เลย อานิสงส์ดีๆจากการสวดมนต์ หนึ่ง เสริมศรัทธาในพระรัตนตรัย ทุกครั้งที่เราสวดคือการระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ช่วยให้ใจเรายิ่งมั่นคงในคุณความดี และใกล้ชิดธรรมะมากขึ้น สอง จิตใจสงบสมาธิเกิด เสียงสวดช่วยปรับคลื่นใจให้เรียบ เป็นการนั่งสมาธิอย่างหนึ่ง เมื่อใจสงบ ปัญญาก็จะเกิดเห็นทางออกในสิ่งที่เคยมืดมน สาม เทวดาคุ้มครอง เชื่อกันว่าคนที่สวดมนต์ด้วยใจบริสุทธิ์จะมีเทวดารักษา เพราะผู้ที่สร้างบุญย่อมดึงดูดสิ่งดีๆเข้าหาเสมอ สี่ สุขภาพกายใจดีขึ้น หลายคนพบว่าการสวดมนต์ช่วยลดความเครียดนอนหลับง่ายขึ้น จิตผ่อนคลายกายจึงสบายไปด้วย ห้า สะสมบุญเสริมบารมี ทุกบทที่สวดเปรียบเสมือนเมล็ดบุญที่เราหยอดไว้ในใจ สะสมไว้ไม่สูญเปล่าและส่งผลทั้งในชาตินี้และภพหน้า ข้อคิดปิดท้าย ไม่ต้องสวดเก่งขอแค่ตั้งใจสวดด้วยศรัทธาก็ได้บุญแล้ว บทสวดคือเกราะใจเป็นพลังเงียบที่คอยคุ้มครองเรา หากคุณยังไม่เคยสวดลองเริ่มต้นด้วยบทง่ายๆเช่น บทสวดไตรสรณคม พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ แผ่เมตตา สวดวันละนิดดีกว่าไม่ได้เริ่มเลย ขอให้ทุกเสียงสวดของคุณเป็นพลังแห่งความสุขความสงบและความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม สาธุ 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 เรียบเรียงโดยเพจฟังนะ ขอบคุณบทความดีๆจากเพจฟังนะ